จะไปเยี่ยมดูทางเขาใหญ่นะ จะไปดูใครพร้อมที่จะ พักภาวนาจำพรรษา ไม่ใช่จะบีบบังคับท่านผู้หนึ่งผู้ใดไม่ ให้เป็นที่สมัครใจ เพราะเราไม่ชอบให้ใครบังคับเรา เราชอบความเป็นอิสระหมู่เพื่อน อยู่ด้วยกันก็ต้องการให้เป็นอิสระ จะไปดูว่าใคร จะพักจำพรรษาภาวนาณสถานที่นั้น สะดวกในใจก็อยู่ภาวนาไป เพราะก็ถือว่าเป็นสถานที่ สปายะได้แห่งหนึ่ง เพราะที่ไปอยู่นั้นอย่างท่าน โอบท่านอนบ เราก็ให้ไปเพื่อทำกิจทำธุระเกี่ยวด้วยการทำเรื่องขอ เกี่ยวด้วยวัดเดวายถูกต้องตามระเบียบการคณะสงฆ์ ทั้งบ้านทั้งเมือง เราถึงว่าเท่าไทยก็เช่นเดียวกัน เราให้ไปทำ นี่ ไม่ใช่ว่าให้ท่านไปแล้ว ก็จะให้อยู่ไม่ให้ไปไหนอันนั้นก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยจะยุติธรรมเท่าไหร่ ก็อยากไปฟังดู จึงว่า จะให้ท่าน ในหลวงตาอิน หลวงตาอินก็รู้สึกว่าหนักแน่นพอใช้ได้ ในการ ปฏิบัติในการภาวนา แล้วก็หลวงตา พงราช นี่ก็ในสายตาก็เรียกว่าสบายใจ จึงว่า ถ้าหากว่า พอที่จะไปพักจำพรรษาภาวนาที่นั่น ก็อยากให้ไป หากว่าอึดอัดมากไม่อยากไปอันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่หลวงตาอินได้พูดกันแล้ว พงราชนี่เคยไปพักอยู่ สังเกตกลางค่ำกลางคืน มีความเพียร ใครมีความเพียร อยู่ที่ไหนปัญหาไม่มี ก็เรียกว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้นี่ ก็จะให้พักจำพรรษาทางนู่นสัก คิดว่าสัก8 องค์เดี๋ยวนี้มองเห็นไปแล้ว ก็จะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอย่างนี้แหละ ส่วนท่านรุ่ง ได้ยินท่านแว่นพูดถึงอยู่ พอเข้ากับท่าน อะไรนะ เข้ากับท่านในจรท่านในมงกุฎได้ดี มีความประสงค์ที่จะไปพักภาวนาอยู่ด้วยกันระหว่างสา ก็ได้ อันนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่จะ ไม่ใช่บังคับบัญชาบอก เรียกว่า รู้สึกว่าเจ้าของก็จะสมัครใจฟังอยู่ แล้วก็เคยไปพักอยู่ก็เห็นสภาพรู้สภาพไปพักอยู่หลายครั้งอยู่ แล้วก็ต้องการผู้ที่มีความคล่องตัว แล้วก็ไปอยู่ร่วมกัน ไม่ให้มีปัญหาอะไร มีปัญหาแล้วมันไม่ดี ถึงจะไม่ใหญ่ๆตัวอะไร ความไม่ลงรอยกัน ภายในจิตในใจอันนั้นก็เป็นอุปสรรค ในการปฏิบัติ เรื่องของจิตใจ มันเป็นเรื่องที่ ละเอียด ไม่ใช่เรื่องมันนี้ กระทบกันไหมมันดังโป๊กๆมันเป็นหนึ่งนะ แต่สิ่งที่ละเอียดมันกระทบกันนี่ มันสะเทือนมากทีเดียว กระเทือนยิ่งกว่าเสียงโป๊กๆข้างนอกนี่ จึงว่าต้องระมัดระวัง ท่านโพ ออกไปจำพรรษาข้างนอกก็หลายปีแล้ว ปีนี้ ก็น่าจะพักจำพรรษาที่นี่แต่ ก็ตามอัธยาศัย มีความประสงค์จะไปทางไหนได้ไม่ว่าอะไร คนอื่นก็แล้วแต่สะดวกตามอัธยาศัย มันจะเอียงก็เลย อย่าไปบัญชาตัดต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้บ่อยนะ รู้สึกว่าตัดต้นไม้ไปหลายต้นทีเดียวนะ เดินเดินไปเลย มันอยู่ในแผ่นดินมันไม่หนักอะไรใคร ไม่จำ อย่าไปมองนั่นมองนี่ อย่าไปสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้ ให้อยู่อย่างสบายอยู่อย่างสบาย ต้นไม้จะตายแล้วก็ช่าง แต่ในสายตาของท่าน ท่านมองนะต้นไม้ตัดออกมาแล้วจะเอาทำอะไร ต้นไม้บางทีพอที่จะเลื่อยพอที่จะเป็นเสามีอยู่นะที่เอาลงมาเนี่ยนะ แม้แต่เพียงเม็ดเดียวอันนั้นก็เป็นประโยชน์เดิมมันมีค่ามาก ยังหยาบกันมากๆอะไรก็ช่าง ไปก็จะให้ชาวบ้าน ไปด้วย จะให้เขาไป ช่วยทำโคนต้นไม้ที่ต้นไม้เล็กๆที่ปลูกใหม่ เพราะหญ้ามันงามมากดินมันดีต้นไม้ปลูกมันมีแต่อยากงาม ต้นไม้ปลูกงามหญ้ามันก็งาม หญ้ามันงามทีนี้หญ้ามันมากกว่า มันแน่นขึ้นมาแล้วอากาศไม่มี ก็จะให้ไปดูแลสักครั้ง นั่นแหละก็คิดว่า ก็คงจะเข็นกันไปไหนจนกระทั่งถึงออกพรรษา ออกพรรษาแล้วฝนมันน้อยลงไปหญ้ามันก็จะ แล้วก็ตัดทีเดียวก็แล้วไปเลย ก็รู้สึกว่าชาวบ้านเขาก็จะไปกันหลายคนอยู่ กำนันผู้ใหญ่บ้านมา เขา ก็รู้สึกว่า รับปากกัน เรียกว่า ดีอยู่ในขั้นที่ดีมากคงจะ ไม่คิดว่าไม่น่าจะเกิน3 วัน ก็มี ให้เอาแต่คนขยันคนเก่ง ไปแล้วไม่แล้วตามกำหนดมาให้กลับเขาก็จะกลับกัน ปลูกต้นไม้ รักษาต้นไม้ยาก สร้างบ้านสร้างตึกสร้างอะไรง่ายกว่า จึงว่า มันทำยากทำยากอย่างนี้แหละเกลียดทำลายมันง่ายตัดมันง่ายโค่นมันง่าย สร้างยากทำลายง่าย ต้นไม้ที่เป็นประโยชน์แก่คนและสัตว์ในโลก มันจึงน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไป สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่คนและสัตว์น้อยลงไปสิ่งที่เป็นโทษก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ท่านเรียกกันว่ามลพิษ ก็เพราะไม่มีต้นไม้ไม่มีใบไม้ที่จะดูดซึม ไม่มีใบไม้ต้นไม้ที่จะกรองสิ่งที่เป็นมลพิษนั้น มันก็มีแต่มลพิษเต็มร้อยเต็มร้อย คนนับวันที่จะอายุสั้น คนนับวันที่จะแคะจะแกรนลงไป เพราะมันดูดซึมเอาแต่สิ่งที่เป็นพิษ มีแนวโน้มที่จะเป็นทีเดียว ดูแลรักษา ทั้งโลกพากัน เห็นความสำคัญของป่าและต้นไม้ แต่ป่าและต้นไม้ก็นับวันที่หมดไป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  น้อยลงไปทุกปี เราก็ภูมิใจอยู่ เราก็เรียกว่ามีโอกาสได้สร้างป่าสร้างต้นไม้ ถึงว่าจะไม่มากเรียกว่าก็เรียกว่าเป็นที่พอใจของเราอยู่ เกิดมาในโลกอันนี้ทำประโยชน์ให้แก่โลกอันนี้ ก็เรียกว่าคุ้มกันนั่นแหละ เกิดมาในโลกอันนี้ไม่ได้ทำประโยชน์ให้แก่โลกอันนี้โลกให้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้แก่โลกอันนี้ ไม่ดีไม่คุ้มกัน มีแต่เอาไม่ยุติธรรม ไม่มีการชดเชย ไม่มีการให้คืน จึงว่าผู้อยู่ก็ให้อยู่ อย่างผู้ใหญ่ มีธรรม เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจ ผู้อยู่ก็ให้อยู่อย่างผู้ใหญ่มีธรรมเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจ ถ้าหากว่าอยู่อย่าง เด็ก ไม่มีธรรม คอยเตือนจิตเตือนใจใหญ่สักขนาดไหน ไม่เป็นผู้ใหญ่หรอกเป็นเด็ก จึงอยู่อย่าง เหมือนอยู่ด้วยกันเหมือนผู้ใหญ่อยู่ด้วยกัน เป็นมงคลในการอยู่ร่วมกัน ที่ไหนก็ เป็นเจ้าเป็นสมภาร ใน บริเวณรอบองค์พระเจดีย์นั้น ดูแลรับผิดชอบ แล้วก็ดูแล นี่ใคร ไปแล้ว ใครไปเดินจงกรมไปนั่งภาวนาไม่ตั้งอกตั้งใจก็ดูด้วย ใครไปหน้าใครไปภาวนาใครไปภาวนา ไปสูบบุหรี่ปุ้ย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 ก็ให้ดูด้วย ใครไปภาวนา เสียงอะไรนะ เสียงเหมือนกับเสือครางเขาไม่เอา เสือก็มีเสือน้อยเสือใหญ่นะ เสือใหญ่ก็คางดัง เสือน้อยก็คางเบาๆเสือน้อย อันนั้นก็คอยดู แล้วทีนี้ก็ถ้าหากว่าแม่มันจะต้องหากล้องมาถ่ายรูปว่า หาให้ ปู่ชไหนไปถ่ายรูป จะเข้าท่าอยู่นะ แต่มันก็ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นะ เพราะถ่ายรูปมันชอบถ่ายแต่คนอื่นเจ้าของไม่เคยจะชอบมันถ่ายไม่ได้มันก็ไม่ยุติธรรม ไปหาถ่ายแต่คนอื่นเจ้าของไม่ถ่ายไม่ได้ บางที ถ่ายแต่คนนั่น นั่นนั่งหลับคนนั่งนั่งหลับแล้วไปถ่ายไว้ เวลาเจ้าของนั่งหลับเจ้าของมันจะไปถ่ายไงมันหลับอ่ะนั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้น เพียงวันดีมาก ฉะไหนพาหมู่ ไปต่อสู้องค์พระเจดีย์ได้ผล ดีมากทีเดียว เป็นหลักเป็นฐานเป็นหลักเป็นฐาน ขึ้นมาหลายองค์ทีเดียวนะ จึงพระศาสนาอยู่ที่ใจเข้าใจไหมล่ะใจเป็นหลักเป็นฐานนั่นนะพระศาสนาแน่นหนามั่นคง เราต้องการอย่างนั้น ถึงจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน ใจมั่นคงแล้วไปอยู่ก็คือความสร้างความมั่นคงให้กับศาสนานั่นเอง ถ้าอยู่ที่ไหนก็ช่างใจมั่นคงแล้วก็คือการไปสร้างความมั่นคงให้กับศาสนา อยู่ในวัยต่อสู้ต้องใช้วัย ที่กำลังต่อสู้ให้เป็นประโยชน์ให้เต็มที่ เหมือนกับ รถอยู่ในวัยที่ใครๆเอามาใช้เป็นการเป็นงานรีบเอามาใช้ ปล่อยให้มัน เก่าปล่อยให้มันเหล็กมันหมดสภาพแล้ว ไม่ได้เรื่องหรอก กลางวัน ไปหลีกเล่นกันที่พระเจดีย์ก็ดี ใครไปใครมาเราบอกเขาได้ บอกเขาดีๆ บริเวณนี้พระท่านมา ภาวนากัน บอกเขาก็มีปัญหาอะไร พากันกราบพระเจดีย์แล้วพากันออกไปเท่านั้น ก็เป็นการไปดูแลรักษา คนที่จะไปวุ่นวายในองค์พระเจดีย์ไม่ให้มี อันนั้นเป็นผลพลอยได้มุ่ง เราไปมุ่งเพื่อการภาวนาของเรา กลางคืนมีใครไปดอก ดึกๆมาถึงจะหลายองค์กันมันก็เหมือนจะอยู่คนเดียว ดึกๆมาถึงจะหลายองค์กันก็เหมือนก็อยู่คนเดียว จึงว่าสงบวิเวกดีมากสปายะดีมากๆทีเดียว สรุปแล้วตรงไหนใช่วิวตรงไหนสปายะทั้งนั้น เดินไปตรงไหนเดินไปตรงไหนนะ มันจะมีความคิดขึ้น ตรงไหนก็หลีกเล่นตรงไหนก็สงบวิเวกตรงไหนก็อากาศดี เรียกว่าใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปเถอะ แต่ให้ดูแลทางเดินจงกรมให้ดี ทางเดินจงกรมดีแล้ว มันสนุกเดินจงกรม สนุกเดินจงกรมผลของการเดินจงกรมมันก็ได้ผลดี ผลของการเดินจงกรมนั่นแหละ ตัวข้าศึก ที่เป็นข้าศึกใจมันมีแต่ที่จะ สลายตัวไปมีแต่ที่จะสลายตัวไป ไม่มีอะไรดอกที่จะไปทำลายสิ่งที่เป็นข้าศึกใจ มีแต่การ เดินจงกรมการนั่งสมาธิ และการบำเพ็ญจิตภาวนาเท่านั้น เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ยินคำพูดอันหนึ่ง เดี๋ยวนี้พระศาสนาไม่ใครจะสนใจในการที่จะ ไม่สนใจในการที่จะ รักษาใน ไม่สนใจในเรื่องพระศาสนากัน ใครๆก็ไม่ดูไม่สนใจมันจะเสียหายจะหมดจะสิ้น ไม่ใครสนใจ แล้วก็ได้ยินต่อมาว่า คนคนนั้นนะพูดต่อว่า พระกรรมฐานก็มัวแต่ไปทำวิปัสสนากันในป่าเสียนั่น เราก็อดขันไม่ได้เนาะ เป็นคำพูดของผู้ใหญ่นะไม่ใช่เด็กนะ ไอ้คำว่าพระศาสนาของท่านไม่รู้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงที่ท่านคิดว่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นนะเนี่ย เหมือนกับคนตาบอดคลำช้าง หางของช้างนะโอ้ช้างตัวมันเป็นอย่างนี้เนาะ คลำที่ขาของช้างตัวช้างมันเป็นอย่างนี้เนาะ คลำที่งวงที่งามันก็ว่าตัวช้างเหมือนงวงเหมือนงา แต่คนตาดีเขาไม่ได้ว่านะเป็นอย่างนั้นนะตัวช้างไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละ คนมองศาสนา ในลักษณะเหมือนกับคนตาบอดเห็นศาสนารู้ศาสนาเหมือนกับคนตาบอด คลำช้าง แล้วเขาขี้ช้างก็ยังว่า เป็นตัวช้างไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันมีอะไรอะไรแปลกๆนะ ในยุคมืดเข้าใจไหมล่ะ ยุคมืดยุคบอด จะยุคไหนก็ช่างมันเถอะ แต่เรานี่อย่าให้มันเป็นอย่างที่เขาเป็นกัน จะยุคมืดยุคดำยุคบอดยังไงก็ช่างเถอะเราอย่าให้มันเป็นอย่างที่เขาเป็นกัน เป็นมงคลอย่างยิ่ง เลิกกันเท่านี้แล้วนะ